เนี่ยออกมาครบแล้วนั่น สี่ตัวไหม นี่ล่ะ ไอ้พวกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วไม่มีความรับผิดชอบ โยนภาระมาให้คนอื่น ไม่มีปัญญาเลี้ยงออกลูกมาเยอะๆ แล้วก็เอามาปล่อยให้เป็นภาระของคนอื่นเขา ไม่มีจิตใต้สำนึกที่ดี
แมวมันบ่ทันพอเดือน
เออ มีแต่ลูกแมวน้อยๆ ทั้งนั้นเลย ไอ้คนเอามาปล่อยนี่ขอประณามเลยนะคะทุกคน ขอสาปแช่งเลยดีไหม ให้ชีวิตเนี่ยโดนทอดทิ้ง อย่าให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความทุกข์ อย่าให้มีความเจริญ มีแต่ต่ำลงต่ำลง ให้ชีวิตล่มจม คือมันเกินไปไหม เอามาปล่อยนี่บะหลายครั้งแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ตั้งแต่มาอยู่นี่ 20 กว่าปี คือต้องมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่เขาเอามาปล่อยตลอด มันก็เกินไป คือมันครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องได้ดำเนินคดีอะค่ะ คราวนี้ก็คงต้องไปแจ้งความละ ก็คือโทรหาร้อยเวรละ เพิ่นบอกให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้แล้วด้วย คราวนี้ก็คือต้องเอาจริง แล้วก็จะตั้งซื้อกล้องวงจรปิด มาติดสักสองอัน เผื่อจะได้รู้ว่าใครเอาหมาเอาแมวมาปล่อย คือมันไม่ไหวจริงๆ ค่ะ คราวนี้คือรับไม่ได้จริงๆ มันเกินไป คราวนี้คือเอาแบบ เอามาปล่อยไว้หลังบ้านเราเลยเนี่ย กำแพงบ้านเราเลยอะ่ะ มันเกินไปคนเรา นี่แฟนกำลังเอาจับลูกแมวใส่กรงไว้ เพราะว่ามันมีหมาเนาะ กลัวหมามากัด ก็เลยต้องจับเขาใส่กรงไว้ก่อน ก็คงต้องหาบ้านให้น้องเขาเลยค่ะ ไม่งั้นเลี้ยงไม่ไหว เพราะอยู่บ้านก็เลี้ยงแมวหลงไว้สามสี่ตัวแล้วมันไม่ไหว คราวนี้คือเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้จริงๆ คงต้องหาบ้านให้น้องเขาอยู่ เผื่อมีผู้ใจบุญ มีเมตตาสงสารน้องเอาไปเลี้ยง ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้มาแล้วสามตัว อยู่ข้างในอีกน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งอะค่ะ อยู่โพรงเนี่ยนะ อยู่กรงกอต้นไม้อะ เขายังกลัวคนอยู่ ตอนนี้แฟนกำลังนั่งรอ รอเพื่อว่า จับลูกแมวใส่กรงไว้ ถ้าไม่จับไว้แบบนี้เขาก็จะหนี ไม่งั้นเดินเพ่นพ่านเดี๋ยวหมาก็กัด เพราะอยู่นี่เลี้ยงหมาไว้สี่ตัว เจอแมวไม่ได้นะ ขย้ำแหลกเลย เราก็เลยต้องทำแบบนี้ คือจับน้องใส่กรง แล้วก็รอให้มีผู้ใจบุญรับน้องไปเลี้ยง ตอนนี้ก็คงต้องหาบ้านให้น้องแล้วล่ะค่ะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย แย่เหลือเกิน คนนี่ก็ใจดำใจดำ คราวก่อนก็เอามาปล่อยนะ เอามาปล่อยไว้ตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปดู นู่นนะ คราวก่อนก็ไปปล่อยไว้บ้านหลังนู้นนะคะ ไม่มีบ้านคนหรอก มันเป็นรั้ว เขาทำไว้ก็เอาไปเทนู่นนะคะ ที่เป็นรั้วกำแพงนั่น เอาใส่กระสอบมาเทนะ แล้วเราก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไร ได้ยินแต่เสียงร้องแงวแงวแงวตอนดึกๆ เช้ามาไปดูน้องก็ได้เสียชีวิตหนึ่งตัว แล้วก็หาบ้านให้น้องอยู่อีกสองตัว คราวนี้เอามาปล่อยอีกแล้วค่ะ ปล่อยอีกแล้วนะคะ คราวนี้สี่ตัว สุดยอดจริงๆ ไอ้คนเอามาปล่อยเนี่ย ขอประณาม ช่วยกันประณามนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ให้คนที่เอาแมวมาปล่อยรู้ด้วยนะคะ ว่าคุณทำเกินกว่าเหตุ คุณทำเกินไป คุณเอาภาระมาโยนให้คนอื่น คุณทิ้งภาระตัวเองมาให้คนอื่นต้องรับผิดชอบแทนคุณน่ะ คือคุณเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลยสังคมใบนี้ บนโลกใบนี้คุณไม่ควรมีที่ยืนน่ะ เอาง่ายๆ อย่างนี้ดีกว่า คุณทำเกินไป ขอประณามคนที่เอาแมวมาปล่อยในครั้งนี้นะคะ ขอประณามจริงๆ ค่ะ ดูสิบ้องแบ๊วหน้าตาน่าสงสาร ใครเห็นคลิปนี้กรุณาช่วยแชร์ด้วยนะ แชร์ออกไปให้คนที่เอาแมวมาปล่อยได้รับรู้ด้วยว่า ยายออยนะคะ อยู่หมู่ 7 บ้านคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็คือได้ดำเนินการไปแจ้งความกับร้อยเวรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าจะพยายามตามหาให้เจอค่ะ ว่าใครเป็นคนเอาแมวมาปล่อยนะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนอื่นว่า เออ กูเลี้ยงไม่ได้นะ กูไม่มีปัญญาเลี้ยงนะ กูไม่อยากเลี้ยงนะ กูต้องโยนความรับผิดชอบไปให้คนอื่น โดยการเอาแมวเนี่ยมาทิ้งไว้หลังบ้านคนอื่นน่ะ คือมันใช้ไม่ได้ไงคะ ยายออยก็ถ่ายวิดีโอลงโซเชียลแล้วค่ะ รอบเนี้ย คือทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอความกรุณาพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะว่า ถ้ามีทางไหนที่แบบพอจะไปมารับเลี้ยงน้องได้ก็ทักมาได้นะคะ เอาในบริเวณใกล้ๆ นี้นะคะ <laughs> คือที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านคำใหญ่ค่ะ เพราะว่าถ้าไกลๆ ก็คงจะไม่ได้เนาะ เพราะว่าไกลเกินไป ก็คงจะได้แต่ละแวกนี้ ยังไงก็ฝากเรื่องไว้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ